ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament พิกัด หกสิบแปด กิโลกรัม พบกับ สี่ นักสู้สาย เอ ที่จะมาปะทะกันแบบสุดเดือด เพชรสายฟ้า สจวิชิตแปดริ้ว โคตรมวยเข่าจากร้อยเอ็ด แพทริก ซาน่า นักรบแม็กยาพันแกร่ง มวยขาลุยจากฮังการี ซามูเอล บีเลน ยอดนักชกกำปั้นเดือด ดีกรีแชมป์จากเบลเยียม มาร์กอส เปาลินโย แซมบ้าหมัดพายุ มวยสายบวกจากบราซิล ร่วมด้วย ราศีสิงห์ อโยธยาไฟยิม จอมเตะแข้งโหดจากสกลนคร พบกับไวกิ้งพันคลั่ง โจนาธาน ลาสัน แชมป์จอมฝีมือจากสวีเดน สาวแข้งอันตรายจากบุรีรัมย์ เมรี พยัคฆ์สมุยยิม ดวลกับคริสติน่า ทาซินกาเอวา สาวหมีขาวหมัดสั่งจากรัสเซีย พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยต้องลุ้นกันทุกวินาที ช่อง แปด Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament พิกัด หกสิบแปด กิโลกรัม รอบแรกสาย เอ วันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง แฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ